มาครับเดี๋ยวผมพามากิน ผลไม้ชนิดหนึ่งนะไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่าโอเคมามาดู นี่เลยครับพี่ๆนี่นะทางใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าชะมวงป่าแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าลูกมังคุดป่านะครับซึ่งเวลาสุกเนี่ยจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ อ่าแต่เรามาดูข้างในดีกว่า นี่เลย จะแกะเปลือกให้พี่ๆดูนะครับ นี่ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่ๆนี่เลยครับ อุ้ย นี่คือด้านในครับผม จะให้รสชาติแบบว่า เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวนำแล้วก็จะหวานท้ายๆครับ อร่อยมาก นะซึ่งพี่ๆดูตกเต็มเลยอะ ช่วงนี้ก็ลูกเขาร่วงแล้วนะ ตกเต็มพื้นเลยอะ แล้วก็อันนี้คือต้นของเขาพี่ๆดู นี่ ต้นนี้คือต้นชะมวงครับผม ต้นนี้เนี่ยอายุราวๆ